ไอ้เพิ่มพลังพี่แจ็คเพิ่มพลังมันช่วยอะไรได้บ้างอะคะ
บิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังนะคะพี่นะคะของเขาของเราเนี่ยฉีดได้ทั้งทางดินและทางใบนะคะฉีดทางดินก็ใช้ร่วมกับนาลายพริกแผ่นดินบิ๊กแจ๊สช่วยได้นะคะเพื่อที่จะช่วยฟื้นฟูดินให้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นให้ดินได้ร่วนซุยเร็วขึ้นนะคะดึงออกซิเจนลงสู่ดินนะคะระบบรากจะฟื้นตัวได้ดีและที่สำคัญนะคะเขาจะสร้างการแตกรากกระตุกการสร้างรากสร้างยอดสร้างใบฉีดใบนะคะการแตกยอดดีใบใหญ่ใบหนาใบแข็งแรงนะคะแล้วก็
ค่ะ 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 อ๋อจ้ะ ค่ะ
ใบเนี่ยสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการปกป้องมลภาวะแสงแดดที่ร้อนจัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะและอีกอย่างหนึ่งเขาสามารถนะคะช่วยละลายปุ๋ยนะคะในกรณีที่คลุกกับปุ๋ยหวานนะคะสามารถละลายปุ๋ยได้ดีเพิ่มประสิทธิภาพปุ๋ยนะและอีกอย่างหนึ่งในกรณีที่พี่ซื้อปุ๋ยมา ใส่มาตุนไว้เยอะๆอย่างเงี้ยปุ๋ยอ่ะเวลาเรามาซื้อมาเยอะๆแล้วไม่ได้ใช้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะ ระเหยมีโอกาสที่จะละลายเพราะนั้นเทคนิคคือเพิ่มประสิทธิภาพปุ๋ยก็คือสามารถคลุกกับปุ๋ยนะคะพี่นะคลุกกับปุ๋ยเทปุ๋ยและเทนาลายบิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังอะคลุกปุ๋ยแล้วก็ใส่ในกระสอบเพื่อลดการละลายของปุ๋ย
อ๋อค่ะ
นะคะ